สวัสดีครับ พบกับ Make It Happen EP ที่ 36 ผมอาจารย์ Wiroj Sowanna นะครับ วันนี้ก็สืบเนื่องมาจาก เรื่องของหุ้น GameStop ซึ่ง อยู่ใน EP ที่แล้วเนี่ยนะฮะ ผมก็อยากจะนำมาชี้ให้เห็นถึงรูปแบบการทำงาน หรือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปของธุรกิจ ที่เรียกว่า Agile ซึ่งเป็นหลักการของการ transform หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน ของภาคธุรกิจนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาเรื่องของ GameStop เนี่ยเข้ามาเปรียบเทียบให้เห็น สิ่งแรกเลยแนวความคิดของ Agile ก็คือ รวดเร็ว นะครับเขียนได้ว่าอย่างหุ้นของ GameStop เนี่ยจะมีการผลักดันให้เติบโตอย่างรวดเร็ว และเน้นการมีส่วนร่วมการสร้างความสัมพันธ์ของทีม เป็นทีมในองค์กร มากกว่าที่จะมาเน้นว่าคุณเป็นใครมาจากไหนระดับไหนโดยไม่เน้นเรื่องของชนชั้นหรือระดับหรือขั้นตอน และไม่ต้องมีเอกสารพิธีรีตองอะไรมาก บางคนเป็นนักเรียนยังไม่สามารถจะเปิดบัญชีหรือมีบัญชีอะไรได้ ก็ขอยืมกันได้ โดยไม่ได้เน้นขั้นตอนอะไรมากมาย ฉะนั้น คนที่เข้ามาร่วมงานนี้ก็จะมีตั้งแต่พวกนิสิตนักศึกษาแม่บ้านคนที่ตกงาน รวมทั้งดารานักแสดงนักการเมืองนะครับ และนักธุรกิจใหญ่ๆ อย่างอีลอน มัสก์ก็เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ด้วย โดยการทำงานร่วมกันตรงนี้นั้นนะครับ ใช้คำว่า response บวก ability ที่เราเรียก responsibility แต่ตรงนี้นั่นหมายความว่าใครมีความสามารถอะไรที่จะโต้ตอบหรือที่จะแสดงออกอะไร ก็ช่วยกันนะครับ ดึงความสามารถออกมาเพื่อแก้ปัญหาหรือช่วยกันทำให้ กิจการนี้มันเจริญเติบโตไปให้ได้ มากกว่าที่จะมาโทษกัน นะครับ เช่นว่า เมื่อมีอะไรผิดพลาดขึ้นมา การลงทุนผิดพลาด ทุกคนก็ยอมรับผิดชอบในส่วนของตัวเอง อาจจะต้องเจ๊ง อาจจะต้องขาดทุนไปบ้าง ก็จะไม่โทษกันไม่โวยวาย ฉะนั้นเรื่องของอาจารย์จึงเป็นเรื่องของการลองผิดลองถูกและพร้อมที่จะรับผิดชอบผลักดันไปข้างหน้าร่วมกัน มากกว่าการที่จะมาโวยวายเรียกร้องหาคนผิดนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้ คือการมองข้ามปัญหาไป มองโอกาสต่อไปมากกว่า ฉะนั้นทุกอย่างทุกคนต้องเข้าใจว่ามันต้องมีการลองผิดลองถูกเกิดขึ้น และเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นนั้น ต้องพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ไม่มาเสียเวลากับแผนหรือเรื่องของความพร้อม ผมอยากยกตัวอย่างมีทีมบาสเกตบอลของ NBA อยู่ทีมหนึ่ง เขาก็ได้ข้อสรุปว่าวันนี้ ผลของการแข่งขันมันอยู่ที่การนับคะแนน เขาจึงไม่ให้ความสำคัญกับการเลี้ยงบอลหรือการส่งบอลต่อๆกัน เขาเน้นเรื่องว่าให้หาจุดที่ตัวเองนะครับชูตได้แม่นยำที่สุด1หรือ2จุด และต้องเป็นจุดที่ได้3คะแนน และทำอย่างนั้นฝึกอย่างนั้น ผลปรากฏว่าเขามีโอกาสยิงบอลได้มากขึ้นกว่าเดิมในเวลาเดียวกันถ้าเพิ่มทักษะไปฟิตซ้อมมากขึ้น เขาก็จะมีโอกาสยิงลงได้มากกว่าเดิมทำให้เกมมันเปลี่ยนครับเวลาถูกนำมาใช้กับการชูตบอลมากกว่าการวางแผนหรือการส่งบอลหรือเลี้ยงบอล ก็เหมือนกับเด็กนักเรียนในสมัยนี้นั้นเขาก็จะรู้ว่า เขาจะต้องทำแบบฝึกหัดให้เยอะๆ แล้วก็จะต้องทำความเข้าใจกับวิชาที่เขา จะเข้าไปสอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัย มากกว่าที่จะไปสนใจวิชาที่มันไม่เกี่ยวข้อง หรือไปสนใจทักษะที่มันไม่สามารถทำให้เขาบรรลุเป้าหมายได้ นี่คือหลักการง่ายๆของอาจารย์ก็คือเรื่องของความมีเป้าหมายที่ชัดเจน หากเราสามารถนำเอาวิธีของอาจารย์เนี่ยมาใช้ในการสร้างสรรค์ร่วมมือกันที่จะทำธุรกิจใหม่ๆแน่นอนอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าวันนี้ธุรกิจที่ล้มลงงานที่ว่างลงกับงานที่กำลังเกิดขึ้นใหม่กำลังรอทีมที่มีความสามารถ และท้าทายที่จะเข้าไปร่วมมือกัน ด้วยความรักความผูกพัน อันจะก่อให้เกิดความไว้วางใจที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะก้าวไปข้างหน้าไปด้วยกัน และเรื่องอาจารย์เป็นเรื่องของแนวความคิดนะครับที่ถูกออกแบบมาสำหรับองค์กรที่ไม่ใหญ่หรือเทอะทะอะไรมากจนเกินไปนัก และนี่คือโอกาสของธุรกิจเล็กๆซึ่งมีความคล่องตัวมากกว่าและเป็นโอกาสที่จะเริ่มต้น อย่าลืมนะครับว่าธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นั้นหลายธุรกิจก็เริ่มมาจากโรงรถเล็กๆลองเข้ามาศึกษาแนวความคิดของอาจารย์ดูนะครับ เพื่อจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในธุรกิจของพวกเรา ขอให้ทุกคนโชคดีครับและพบกันใน EP ต่อไปครับ